สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่ร้าน ค้าเพิ่นเอาไปขายนะครับ ตัวนี้เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอน ที่เอาไปขายนะครับจะเป็นแคลเซียม แล้วก็โบรอนแล้วก็เหล็กทองแดงสังกะสี แล้วก็มีแมกนีเซียมนำนะครับสำหรับหลายคนที่เพิ่นปลูก พวก ไม้ที่มีดอกนะครับมีหน่วย หรือว่าจะเป็นพวก เป็นผักกาดก็ได้นะครับตระกูลผักกาดหรือว่าไม้ที่มีดอกมีหน่วยมันจะช่วยเฮ็ดให้จับดอกติดหน่วยได้ดีนะครับเราก็เชียร์ให้เขา เอาไปใช้บ่ว่าจะเป็น ผลไม้นะครับหรือว่าจะเป็นพืชผักก็ได้ หรือจะเป็นทุกอย่างนะครับต้องการแคลเซียมกับโบรอนนะครับ แต่ว่ายิ่งสำคัญตัวนี้จะมีหลายตัวนะครับนี่ครับแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมเฮ็ดให้ใบเขียวเข้มธาตุเหล็กทองแดงถ้าเกิดเป็น ใบแก้วออกสีเหลืองๆเราก็เอาไปฉีดได้นะครับเพราะมันมีแมกนีเซียมนำนะครับชื่อว่ายูแคลนะครับเด้อตัวนี้เราก็สามารถเชียร์ให้เพิ่นขายได้นะครับนี่ก็สำหรับร้านทรัพย์นะครับ ว่าใช้ได้แนวใดนะครับอัตราการใช้ใช้อยู่ที่ประมาณ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ อัตราการใช้ ใส่ประมาณนี้นะครับ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรถ้าเกิดว่าต้นไม้ต้นใหญ่นะครับพวกต้นใหญ่ๆเราก็แนะนำเป็น ประมาณ 20-30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ